สวัสดีครับ อยู่หน้าโรงแรมเลิศธานีสุพรรณบุรีครับ ตรงนี้ก็ ถนนคนเดินเหมือนกันนะฮะหน้าโลตัสสุพรรณแต่ว่าเราไปถนนสินค้ามือสองฮะข้าวทางนี้หน้าโรงแรมเลิศธานี สุพรรณบุรีครับ ยามเกือบทุ่มนะตอนนี้ มืดนิดหนึ่งนะยังเห็นนะจอดรถด้านหน้าได้ ข้างในเขาขับรถเข้าไปจอดได้นะมีลานจอดรถ นะฮะเราจอดไว้ข้างหน้าฝั่งตรงข้ามของ โลตัสนะครับ สุพรรณบุรีก็เดินเข้ามาข้างใน นี่เดินระวังตกท่อนะครับ อ่านี่รถรถขับรถต้องมอเตอร์ไซค์รถยนต์นี่ขับเข้าไปจอดข้างหลัง ตลาดสินค้ามือสองได้นะครับ ข้างๆกับโรงแรมเลิศธานี ลานจอดรถกว้างขวาง อ่าเคยเดินขับรถมาจากชัยนาทนะครับ มาถึงสุพรรณหน้าโรงแรมโลตัสจอดฝั่งตรงข้ามแล้วข้ามถนนมาก็ได้นะอย่างวันนี้ผมจอดไว้ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ เดินเข้าไป เดินเข้าทางเข้าโรงแรม นิดเดียวก็ถึงตลาดแล้วครับ อ่ะ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เดินฝั่งนี้แล้วมาฝั่งฝาแล้ว
อย่าทำอย่างนี้เลย
ถึงตลาดแล้วถนนคนเดินอยู่ข้างหลังนะครับ สินค้ามือสองอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนี้ โอ้โห เมื่อก่อนตลาดใหญ่ครับ นี่ฝั่งนี้มีด้วยนะเดี๋ยวให้กลายเป็นลานจอดรถแล้ว ความที่ว่า หลังจากโควิดเนาะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าทำไมตลาดถึงได้เล็กลงนี่เดี๋ยวดิมนี้ นี่